ความสำคัญแบบใดเกี่ยวกับบัตรประชาชนแบบนี้หั้นนะพี่น้องเลยซึ่งว่า สิทธิที่จะได้รับหั้นนะเนาะก็หนึ่งมากก็คือ สามารถเฮาสามารถเฮ็ดอานา ไปเปิดบัญชีธนาคารอยู่ฝั่งไทยได้เนาะ ไปเปิดบัญชีอยู่ธนาคารฝั่งไทยได้แบบสะดวกสบายแล้วก็ สามารถอานาไปสมัครงานเนาะไปสมัครงานก็สบายพี่น้องเลยเพราะว่าเฮาเป็นคนไทยแบบนี้หั้นนะเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็เวลาเกิดลูกบ่แบบ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะ กราบทักทายสบายดีและการยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แม่น้องมินตาเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ๋ยพบพ้อกันคลิปนี้ก็ อยู่ตามทงตามท่าคือเก่าเนาะอยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ๋ยพร้อมกับบรรยากาศครึ้มครึ้มมาเนี่ยฝนสิตกบ่หรือจังใดพี่น้องเอ๋ยเนาะ เมื่อวานนี่ก็ มีแดดอยู่มื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้นะครึ้มครึ้มกว่าเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปก่อนเนาะ คลิปก่อนก็คือเกี่ยวกับ ชีวิตของน้องปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ยลูกครึ่งไทยลาวเนาะ ลูกครึ่งไทยลาวก็คือว่าพ่อเพิ่นนี่เป็นคนไทยพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นน่ะเป็นคนลาวเนาะ ก็คือไผๆก็ฮู้เนาะหลายๆคนก็ฮู้ แต่ก่อนนี่ก็ชีวิตของน้องเพิ่นนี่ก็ถือว่า โศกเศร้าง่อมเหงาหั่นแหละเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็มียูทูบเบอร์แล้วก็หมู่คู่ก็หลายหลายเนาะไปหลิ้นไปเยี่ยมไปยามพี่น้องเลย แล้วก็มีทางผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ใจดีหลายคู่หลายคนช่วยเข้ามาพี่น้องเลย หลักๆแท้ก็คือทางพ่อกรเนาะพ่อกรเพิ่นอยู่ทาง จังหวัดโคราชพี่น้องเลย เพิ่นก็ได้แบบเป็นเสาหลักเลยว่าซั่นเนาะแบบ ช่วยสู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านสร้างเฮือน ของน้องปลาเนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเลยก็คือเมื่อก่อนแหละพ่อก่อนเพิ่นก็ได้มาเนาะได้มาแล้วก็ได้มาเห็นตัวจริงเพิ่นก็มาเรื่อยแล้วเนาะ 2-3 ครั้งแล้ว เมื่อก่อนน่ะเป็นครั้งที่3ว่าซั่นเนาะ ก็ดีใจเนาะก็คือคลิปก่อนนั่นนะแม่น้องมินตาลงไปก็พ่อก่อนเพิ่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เนาะ เพิ่นก็ได้เว้าเกี่ยวกับการช่วยเหลือของน้องปลานี่แหละเนาะเพิ่นก็ว่า สิ่งใดที่พ่อช่วยได้เนาะเกี่ยวกับ น้องปลาเรื่องการเงินบ่หรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็คือข่าวดีที่จะตามมาภายหลังที่เฮือนซานของน้องปลาสำเร็จแล้วเนาะก็คือพ่อกรเพิ่นก็จะได้ พัวพันทางพ่อบุญธรรมของน้องปลาอีกเติมพี่น้องเลยก็คือสิได้มีการ นำพาของนำพาเนาะนำพาน้องปลานี่แหละพี่น้องเลย หรือว่า สิได้พาน้องปลาไปเฮ็ดบัตรประจำตัวเนาะ บัตรประจำตัว หรือว่าบัตรประชาชนคนไทยหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ ดีใจน้ำเนาะดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ถ้าว่าอานาน้องปลาเพิ่นบ่เป็นคนไทยนี่ก็จะบ่ได้มีสิทธิ์ได้พี่น้องเอ้ยเนาะจะบ่ได้มีสิทธิ์ไปเฮ็ดบัตรประจำตัวคนไทยได้เนาะ อันนี้เพิ่นมีโอกาสเพราะว่าพ่อเพิ่นเป็นคนไทยแล้วก็แม่เป็นคนลาวถึงว่าพ่อแม่สิบ่มีแล้วก็ ยังมีแบบอานา ใบแจ้งเกิดเนาะใบแจ้งเกิดของน้องเพิ่นหานาพี่น้องเลยก็มีโอกาสได้ไปเฮ็ดเนาะเพราะว่าญาติพี่น้องของน้องปลาที่อยู่ทางฝั่งไทยก็ยังอยู่หานาพี่น้องเนาะก็ดีใจนำก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะก็คือเมื่อก่อนน่ะพอก่อนเพิ่นก็ได้เว้าเนาะแต่ก็ได้ล้มกันไปในรถนั่นละ เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าถ้าสมมติคือเฮือนซานบ้านซองของน้องปลาแล้วเรียบร้อยเนาะ ขึ้นเฮือนขึ้นซานเรียบร้อยแล้วก็สิได้ดำเนินการ เกี่ยวกับอนาการเฮ็ดบัตรประชาชนพี่น้องเอ๋ยหรือว่าบัตรประจำตัวคนไทยแหละเนาะซึ่งว่าอานาบัตรประจำตัวหรือว่าบัตรประชาชนของคนไทยนี่มีความสำคัญหลายเนาะตามFC เพิ่นก็ได้คอมเมนต์เข้ามาหานะพี่น้องเอ๋ย หรือว่าแม่น้องมินตาก็ได้ยินจากคำแนะนำของFC หลายๆท่านเนาะที่แบบว่าเคยเพิ่นก็เคยได้แนะนำอยู่แบบว่ามีความสำคัญแบบใดเกี่ยวกับบัตรประชาชนแบบนี้นะพี่น้องเลยซึ่งว่า สิทธิที่จะได้รับหั้นนะเนาะก็หนึ่งมากก็คือ สามารถเฮาสามารถเฮ็ดอานา ไปเปิดบัญชีธนาคารอยู่ฝั่งไทยได้เนาะ ไปเปิดบัญชีอยู่ธนาคารฝั่งไทยได้แบบสะดวกสบายแล้วก็ สามารถไปสมัครงานเนาะไปสมัครงานก็สบายพี่น้องเลยเพราะว่าเราเป็นคนไทยแบบนี้หั้นนะเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็เวลาเกิดลูกบ่แบบนี้เนาะ เอ้ามินตา เอ้าบ่ได้ปะนมได้มินตา นั่งก่อน แม่สิลมน้ำป้าลุงได้ดิ เวลาเนาะเวลาเขาเกิดลูกบ่แบบนี้หั้นนะพี่น้องเลย ก็ได้รับสิทธิเนาะรับสิทธิหรือว่า เอ้ามินตา ถือว่าได้รับสิทธิสูงหั่นแหละพี่น้องเลยเนาะก็ได้เงิน ค่าเกิดลูกแบบนี้แหละก็หลังจากที่คลอดลูกหั้นนะเนาะก็ถือว่า ได้รับผลประโยชน์หลายพี่น้องเลยก็ดีใจน้ำน้องปลาเพิ่นก็รอลุ้นกันต่อไปเนาะว่าสิเป็นจังใดอีกพี่น้องเลยก็ คือ พ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆท่านก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะเกี่ยวกับ ที่ดินเนาะก็มีหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยแบบว่า ย่านน้องปลาบ่ได้ที่ดินแบบนี้หั้นนะเนาะ <laughs> อันที่จริงแล้วนี่ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ได้มาสัมผัสตัวจริงเนาะเกี่ยวกับครอบครัวของพ่อตู้ ที่น้องปลาอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องเลยรับรองว่าทุกคนอุ่นใจแน่นอนเนาะ อ่ะอีหล่ะลูกคน อุ่นใจหรือว่าสบายใจแน่นอน เพราะว่าแม่น้องมินตาได้ไปสัมผัสตัวจริงแล้วเนาะ ก็คือ ทางครอบครัวของพ่อตู้หรือว่าครอบครัวนะของแม่ตู้ที่แม่น้องมินที่น้องปลาอยู่น้ำปัจจุบันนี้น่ะ เพิ่นเป็นคน อบอุ่นดีพี่น้องเลยเนาะ ทัศนะนิสัยเพิ่นนี่ก็ดีพี่น้องเลย เพิ่นก็ เว้าจาแบบอนานิ่มนวลอ่อนหวานเนาะเวลาเข้าไปนี่ก็ทักทายละบ่ว่าสิเป็นหน้ากล้องหรือว่าหลังกล้องก็คือกันเด้อพี่น้องเลยเนาะอยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC เข้าใจนำกันเด้อเนาะ แต่ว่าเรื่องการ แบ่งปันที่ดินนี่ก็แม่น้องมินตาก็บ่กล้าถามดอกพี่น้องเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องอะนะของครอบครัวเพิ่นเนาะ ก็คือ อ้ายเอื้อน้องของแม่ของน้องปลานี่ก็มีอยู่ทั้งหมดก็คือว่ามีอยู่4คนเนาะแน่นอนเนาะดินมูลมังมรดกนะแน่นอนเพิ่นก็ต้องปันกันอยู่แล้วพี่น้องเลยถึงว่าน้องปลาสิบ่มีแม่แล้วเพิ่นก็ต้องปันให้เนาะเพราะว่าน้องปลาก็ เป็นหลานเด้ก็เป็นตัวแทนของแม่อยู่แล้วนะพี่น้องเลยFC หลายๆท่านก็ แบบยังกังวลเนาะยังเป็นห่วงน้องปลาแบบนี้ค่ะนะ อันที่จริงแล้วนี่มันก็ บ่เป็นอย่างดอกพี่น้องเลยเพราะว่า หนึ่งมานี่ก็น้องปลากะเฮือนซานก็ได้ปลูกเป็นที่เฮี้ยมห้อยแล้วเนาะในเมื่อเพิ่น ถึงหรือว่าเหมาะสมตอนใดหั้นนะเพิ่นอาจจะแบ่งให้ เป็นสี่ส่วนเบิดหันล่ะพี่น้องเลยคือน้องปลานี่ก็เป็นตัวแทนของแม่ลาวเนาะ <laughs> ก็เห็นคอมเมนต์เนาะเห็นคอมเมนต์เข้ามาอยู่พี่น้องเลยแม่น้องมินตาก็ จักสิว่าจังใดเนาะกะบ่กล้าไปถามแล้วก็เฮาไปถ่ายถามเฮาก็บ่กล้าถามเพิ่นเลิกปานใดได้พี่น้องเลย บางที่ก็มันก็ มันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะของครอบครัวเพิ่นหั้นนะ เฮาก็บ่กล้าอยากถามปานใดได้พี่น้องเลย <laughs> จังใดก็คลิปนี้ก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อเนาะฝากความคิดฮอดคิดถึงไปเบิดสมองสุบอนพี่น้องเลย ตอนนี้นะบรรยากาศอยู่ตามทุ่งทานท่าอยู่หน้าของแม่น้องมินตาเนาะบรรยากาศดีดีพี่น้องเลยฝากความคิดฮอดคิดถึงป้าลุงพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะ แล้วก็เมื่อนี้ก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ยบ้านน้องปลาก็โดนๆจะไปเยี่ยมเธอนึงเนาะ ถ้าว่ามีโอกาสก็ไป ถ้าว่าช่วงใดยากๆคือเมื่อนี้ก็ ยากนำทงไห้ทงนายแหละพี่น้องเอ้ยโลกหญ้าโลกเครือเนาะแม่น้องมินตาก็ปลูกมันสำปะหลังแน่ก็ขึ้นไปคั่วสวนมันแน่ แล้วก็เลี้ยงงัวพร้อมพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วก็อยู่กับเด็กๆนี่แหละเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ในเด้อเนาะ ถึงว่าสิบ่ได้ไป เรื่อยก็ได้บ้านน้องปลาก็ได้เนาะแต่ก็ยังคิดฮอดคิดถึงแล้วก็ นิสัยของน้องเพิ่นก็ เป็นคนดีหั้นนะพี่น้องเลยทัศนะเนาะนิสัยเพราะว่าการที่ น้องปลาเติบโตมาได้สำนี้ก็ย้อนว่ามีพ่อแม่พี่น้อง หรือว่ามีญาติพี่น้องหั่นแหละเนาะเบิ่งแยงมาหั้นนะเพราะว่า ขาดเพราะว่าน้องปลานี่ขาดทั้งพ่อแล้วก็ขาดทั้งแม่เนาะก็เสียใจนำพี่น้องเลย ก็คือตอนนี้นี่ ก็มีทางผู้ใหญ่หลักๆก็คือพ่อกอดเนาะช่วยเข้ามาเรื่องเฮือนเรื่องซ่านก็ดีใจนำพี่น้องเลยดีใจนำเนาะ ถึงว่าอนาคตของน้องปลาในตอนหน้านี่อาจจะ ได้ไปเฮ็ดบัตรประจำตัวบัตรประชาชนนี่แห้งซีดีเข้ากว่าเดิมพี่น้องเลย จังใดก็หลายๆคนก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเนาะเป็นห่วงเป็นใยน้องปลา ยังให้น้องปลามีชีวิตที่ดีขึ้นว่าซั่นซะ แม่น้องมินตาก็อยากไปเยี่ยมไปยามอยู่พี่น้องเอ้ยโดนๆจังไปกะ แม่น้องมินตาก็ถ่ายไปเลยเนาะอันใดเป็นอันใดวิวก็บ่ค่อยขึ้นดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็ บ่ฮู้ว่าสิถ่ายจังใดหั้นนะถามน้องปลากับ เฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าน้องปลาแบบนั่นก็เลยบ่ฮู้ว่าสิหลินกับน้องแบบใดหั้นนะเนาะพี่น้องเอ้ย ถามลายก็ย่านเพิ่นเมื่อยแบบนี้หั้นนะก็เลยถ่ายแบบรวมๆไปเนาะ ก็ดีใจน้ำเนาะดีใจน้ำเพิ่น ก็คือเห็นแหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮือนซานบ้านซองก็ถือว่ามันก็อยากสมบูรณ์แบบเบิดแล้วเนาะก็คือพอก่อนแล้วนี่ก็วางแผนก็คือเล็กดัดเล็กหยังแล้วก็วางแผนอยากให้มาใส่เบิดเนาะ ก็คือเรื่องไฟฟ้าอีหยังก็ถือว่าตอนนี้ก็ เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะก็ยังแต่แบบเล็กน้อยซื่อหั้นนะพี่น้องเลยเนาะก็คือเรื่องเดินสายพื้นสายไฟก็คือเห็นเพิ่นเดินแล้วเนาะ ราคานี่ก็ถือว่าสูงอยู่เพราะว่า มันไกลได้พี่น้องเลยเพราะว่าอันน่ะอยู่แถวบ้านแม่น้องมินตาก็แพงคือกันเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ใน หมู่บ้านเองเด้มันเดินออกไปข้างนอกอีกเพิ่นจะต้องได้ใส่อันน่ะ หม้อคันสิเว้าแล้วก็แม่น้องมินตาก็เว้าบ่ค่อยเป็นเนาะหม้อแวงไม้อีกหั้นนะพี่น้องเลยเนาะมันแยกออกมาจากหม้อใหญ่หั้นนะ มันก็เลยแพง ก็เรื่องที่น้องปลาสิได้มีโอกาสไปเฮ็ดบัตรประชาชนนี่ตัวนี้หาดีใจแห้งได้พี่น้องเลยเนาะดีใจแห้งเพราะว่าจะได้ มีสิทธิเนาะเท่าเทียมกัน กับผู้ละ พี่น้องทางฝั่งไทยหั้นนะซ้ำกันกับคนไทยเลยแล้วเนาะน้องปลาก็เป็นคนไทยคันซิว่าเราก็เป็นคนสองสัญชาติเลยหั้นนะพี่น้องเลย เป็นทั้งคนลาวแล้วก็เป็นทั้งคนไทยเนาะ <laughs> ดีใจนำ โอ้มินตาไต่ขวบตกบ่ลูก ไต่ไม้อยู่ แล้วก็ตามแม่น้องมินตากับเบิงอยู่เนาะเบิงในคลิปในอย่างหั้นนะเกี่ยวกับการเฮ็ดบัตรอนาประจำตัวหรือว่าบัตรประชาชนคนไทยนี่ก็ เฮ็ดง่ายได้พี่น้องเลยเนาะ เฮ็ดง่ายอายุนี่ก็เริ่มตั้งแต่คือว่าอายุ7 ขวบหรือว่า7 ปีหั่นแหละเนาะ ฮอด70 ปีว่าซั่นพี่น้องเลย <laughs> ถามว่ากาย70 ปีนี่เพิ่นคือสิแบบ หมดสิทธิ์ละบ่หรือจังใดเนาะ นี่ก็คือปัจจุบันนี่ก็ ลูกครึ่งไทยลาวนี่ก็หลายได้พี่น้องเลย บางคนก็พ่อเป็นคนไทยเนาะแม่เป็นคนลาวบางคนก็ แม่เป็นคนไทยพ่อเป็นคนลาวแบบนี้นะหลายได้พี่น้องเลยตามเห็นในข่าวในอย่างก็หลายหลายเนาะจึงใดก็สำหรับคลิปนี้ก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนำกันเด้อเนาะ เกี่ยวกับเรื่อง ที่ดินของน้องปลาหลายคู่หลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเลย ก็ สำหรับเรื่องนี้อยากให้ทุกคนสบายใจได้เนาะเพราะว่าน้องปลานี่ก็เป็นลูกของแม่ ของน้องปลาเพิ่นนั่นแหละเนาะถึงว่าเราสิบ่มีชีวิตแล้วเนาะแต่ว่าน้องปลาเนี่ยก็คือตัวแทนของแม่เด้อพี่น้องเลยเนาะอยากให้เข้าใจแล้วก็สบายใจได้เนาะ ถ้าว่าคือ น้าบ่าวน้าสาวของน้องปลาได้นี่ก็น้องปลาก็ได้หั่นล่ะเนาะก็คือ เฮือนซานน้องปลาก็ได้ปุ๊บเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วก็อยากให้ทุกคนสบายใจพี่น้องเลยได้แท้แน่นอนหั่นล่ะเนาะบ่เป็นหยังดอก เพราะว่าตามที่แม่น้องมินตาได้ไปเห็นทัศนะเนาะทัศนะหรือว่านิสัยของพ่อตู้แม่ตู้ของน้องปลานี่เพิ่นก็เป็นคนแบบ นิสัยดีได้พี่น้องเลยเนาะ <laughs> นิสัยดีเด้อเนาะก็เพิ่นคือสิบ่ ถิ่มลูกถิ่มหลานดอกพี่น้องเลยการเว้าการจากะแบบคือในคลิปเลยเนาะคือในคลิปเลยหั่นล่ะ โอเค พี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้ก็โดนสมควรแล้วเนาะมาโอ้มาลมน้ำพ่อแม่พี่น้อง FC อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็สบายใจเนาะ สิได้ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ๋ยตั้งขอขอบคุญขอบคุณขอขอบใจน้ำ FC ทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมอันใดที่โบสมมาพาควรที่แม่น้องมินตาเว่าไป ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ๋ยไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดีสบายดี